สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแมวใหญ่นะครับ หากว่าเรามีข้อมูลแบบคอลัมน์ B C D เราต้องการนำมาเรียงต่อกันให้เป็นแบบคอลัมน์ F เราจะเขียนสูตรอย่างไรนะ ตรงนี้ลบไปก่อนนะครับ ตรงนี้เราใช้ LOOKUP ไปช่วยนะ ใช้ Character 255 ไปเลย เพราะถือว่าเป็น Character ที่มากที่สุดนะครับนำไปอ่านที่ B2 ล็อกตัวแรกไว้ถึง B2 ดูตรงนี้ก่อนนะ กด Enter นะ แล้วลอง Copy ลงไป เราจะได้ลักษณะนี้ออกมานะครับ จะเป็นแบบนี้ ตรงที่เป็นค่าว่างมันจะเป็นรายการด้านบนนั่นเองนะ ตอนล็อกต้องดูให้ดีนะ เป็นแบบนี้ จากนั้นนำไปเชื่อมนะครับ เชื่อมกับอะไร เชื่อมกับตรงนี้ใช้เครื่องหมายคำพูดเคาะ space bar แล้วก็ใช้ตัว pipe นะครับ ตัว pipe อยู่ที่ไหนนะครับ ก็อยู่ที่ข้างบนของตัว backslash นั่นเองนะ หรือคือตัวคอคนในพยัญชนะของภาษาไทยที่แป้นคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ เคาะ space bar แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายคำพูด กด Enter ดูก่อนนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเรา Copy ลงไปมันก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะ ตรงนี้เราต้องนำไปเชื่อมกับ and นะครับ กับตรงนี้ชื่อนะครับ Alisson นะครับ ลองกด Enter ดูเราได้ลิเวอร์พูลกับ Alisson ขึ้นมา ลอง Copy ลงไปนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยังไม่จบนะครับ ตรงนี้เรานำไป and กับอะไร and กับช่องว่างก่อนนะ ก็คือต้องเว้นวรรคให้มันก่อน จากนั้นนำไปเชื่อมกับตรงนี้เบเกอร์นะครับ กด Enter แล้วก็ Copy ลงไป เราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะ สูตรตรงนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเอง วันนี้ก็เบาๆนะ ประมาณนี้ ก็ลองนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะครับ วันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ